อ่าเอาเลยครับผม สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวัน อังคารนะครับผม เช้าวันอังคารที่เอ่อยี่สิบแปด
ยี่แปดยี่แปด
มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับผม บ้านโคกกลางหมู่สี่นะครับ ช่วงนี้ไม่รู้เป็นไรนะครับ <laughs> วนๆอยู่แถวนี้แหละครับผม ยังไม่ยังยังยังไม่ข้ามฝั่งไปไหนนะครับผม โคกกลางหมู่สี่ตำบล หอยหินอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อ่ะ ก็อยู่ฟาร์มของคุณแม่พินนะครับผม แม่พินครูตัก เอาที่ละลายพวกมันหนัก โอเค ครับ ก็วันที่ วันที่สามสิบ ครบห้าเดือนนะครับ ก็คือเอ่อ อีกสองวันนะครับผมอีกสองวันจะครบห้าเดือนเนาะสี่เดือนไปลายๆนะครับสี่เดือนไปลายๆ โอเคนะครับ ขอบคุณออเดอร์นะครับ ที่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับ แล้วก็ร้านอาหารแวนา ที่อำเภอกันทรวิชัยนะครับ เลยมอใหม่ออกมาอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ ผม ก็เป็นร้านที่ตกแต่งได้สวยงามนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับธรรมชาติ อยู่ข้างท้องนานะครับ
ตักมาครับ
อยู่หลังปั๊มปตท แอล พี จี นะครับผม หลังปั๊มปตท แอล พี จี สองเทียวเนาะ ห้าสิบห้าครับ โอเคห้าสิบห้ายังยังไม่หักนะครับผม สิบห้า พอออกกันเลยครับ โอ้จานแข็งแรงดอกก็ไม่ยัง <laughs> โอเคครับผม อ้าว โอเคนะครับผมอันนี้บรรยากาศที่ฟาร์มนะครับ โคกกลางหมู่สี่โคกกลางหมู่สี่นะครับ ทางนู้นจะเป็นทางเข้าไปในหมู่บ้านนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ ก็จะออกไปที่เส้นตัวอำเภอห้วยเม็กนะครับผม โอเค ยังไม่หมดนะครับ อีกเข่งหนึ่ง โอ้ตัวบ่อนี่บ่อใหญ่แห้งนี่บ่สามไร่บ่นี่บ่นี่ เออ ขนาดของฟาร์มก็ประมาณสองไร่เศษนะครับอ่าก็จะมีบ่อเล็กบ่อใหญ่บ้างสลับกันไปนะครับผมอันนี้เป็นบ่อเล็ก ฝั่งนู้นก็บ่อเล็กนะครับแต่ว่าบ่อนี้ใหญ่มากประมาณสองไร่เกือบเกือบสามไร่นะครับ กว้างยาวใหญ่มากอ่านี้ครับผมน้ำคลองตรงนี้นะครับ ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับพลังงานไฟฟ้านะครับอ่านี่ไปมาตามคลองตรงนี้ นะครับ พลังงานไฟฟ้าเป็น ก็คือจะจ่ายเป็นรายชั่วโมงนะครับก็จะสลับกันนะครับ เอาเนี่ยบอก
เห็นเลย
ได้ได้โว้ยบอยนั่นเว้ย สิบสองครับ ว่าจะออกว่าบอกสอนนี้หลายยกขันเห็นตัวใหญ่
โอ้ย มาสาเนาะสร้างสติตี
<laughs> เย่อยู่ที่มันบอก โอเคโอเค
ต้องใส่ในบริเวณ
บอล ครับโอเคนะครับผม สิบสองครับ ห้าสิบห้าป่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อ่ะ อันนี้เป็นน้ำคลองนะครับเป็นพลังงานไฟฟ้านะครับผมอ่ะ ไม่เหมือนกับที่บ้านโนนสมบูรณ์นะครับโนนสมบูรณ์นี่ก็คือจะใช้เครื่องยนต์ดูดขึ้นมาอยู่ข้างๆเขื่อนนะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นพลังงานไฟฟ้า ครับเดี๋ยวไปดูคลองก่อนนะ โอเคครับ ก็จะจ่ายค่าน้ำเป็นรายชั่วโมงนะครับก็จะสลับกันนะครับผมก็จะมีปีกซ้ายปีกขวานะครับอ่ะเดี๋ยวพาดูน้ำครับ นี่ครับ อ่านี่ครับผมเนี่ย น้ำตรงนี้นะครับดูดมาจากเขื่อนลำปาวนะครับผมก็จะมาตามท่อนะครับมาตามท่อ ก็จะวิ่งขึ้นมาตรงนี้นะครับแล้วก็จะไหลไปตามคลองตรงนี้นะครับผม เกษตรกรก็จะทำการ อ่าเกี่ยวกับเลี้ยงกุ้งนะครับทำนา ก็ใช้ในการเกษตรกรรมต่อไปนะครับเป็นพลังงานไฟฟ้าตรงนี้ครับผม อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าหมู่บ้าน นะครับผมอ่าส่วนตัวนี้ก็จะเป็นคลองซอยย่อยลงมานะครับ ตรงนู้นนะครับก็จะวิ่งไปตามราง ที่เกษตรกรทำไว้ โอเคนะครับ อันนี้รถเรานะครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เอาสวัสดีครับผมสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับอยู่ใน Facebook Live นะครับแล้วก็ช่อง YouTube แล้วก็ช่อง TikTok ด้วยนะครับวันนี้นะครับอยู่ที่ฟาร์มของแม่พินนะครับครูตักบ้านโคกลาง โคกลางหมู่สี่นะครับผมโคกลางหมู่สี่ตำบลหัวหินอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับยังยังไม่ได้ไปไหนนะครับ ก็ วันนี้นะครับขอบคุณออเดอร์พี่บัวนะครับผมพี่บัวที่ อ่าอิ่มจังบุฟเฟ่นะครับที่บ้านเราใหญ่ อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับแล้วก็ร้านอาหารเวนาอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามด้วยทั้งสองออเดอร์นะครับที่มีมาในวันนี้ก็วันนี้กุ้งสวยงามนะครับ อาอายุสี่เดือนกับอีก ยี่สิบแปดวันนะครับเพราะว่าเจ้าของฟาร์มก็คือแม่พินบอกว่าวันที่สามสิบก็จะครบห้าเดือน นะครับก็สวยงามนะครับก็มีกุ้งเก่ามาเติมบ้างนิดหน่อยนะครับก็ขอบคุณที่เลี้ยงกุ้งไว้บริการอ้าวขออนุญาตนะครับขอตัวไปส่งกุ้งก่อนนะครับที่บรบือแล้วก็ที่ ร้านอาหารแวนาอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามครับผมขอบคุณนะครับผมที่ติดตาม รับชมรับฟังนะครับเจอกันใหม่ครับในไลน์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ